อย่าลืม subscribe นะครับ Dailynews Live ขีด ที เอช ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกันเยอะๆนะครับ
มานิดนึงไม่อยากจะข้ามไป
แล้วก็
อืม
เมื่อเสาร์อาทิตย์แน่นอนครับโพลแต่ละสำนักเขาก็ทำโพลนะไม่ว่าจะเป็นนิด้าโพลสวนดุสิตโพลประเด็นหลักๆนิด้าโพลเขาสำรวจ
แน่นอน
สิบเจ็ด สิบแปด บอกว่า
บุคคล
บุคคลที่อยากจะให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งครับคุณพีรพัฒน์
ก็ยังคงเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งคะแนนเป็นครั้งการสำรวจครั้งที่สี่คะแนนพลเอกประยุทธ์มาเป็นอันดับหนึ่ง
โอ้โห
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ไล่ไปเลยฮะ
อันดับที่สองคือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ
เออไม่น่าเชื่อนะ
อ่า
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามกลายเป็นอันดับที่สามไม่ใช่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับกลายเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่โพลเห็นว่า
โอ้โห
ควรจะมาเป็นนายก สิบสามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยตกไปอยู่อันดับสี่ก็คือ
อ่า โอ้โห
สิบจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มัน
อันดับที่ห้าพูดหน่อยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวม
อ่า
รวม
ไทย
คนนี้ก็กำลังร้อนแรง
ไทย
เอ
มากนะเคยมาออกรายการคุณกบด้วยอืม
อประเด็นอยู่ตรงที่ว่าใช่ครับประเด็นอยู่ที่ว่าคุณธนาธรแซงคุณอภิสิทธิ์แล้วเนี่ย
คุณอภิสิทธิ์
แล้วก็เลยกลายเป็นประเด็นที่พี่แซนบอกไงบอกว่า
อ่า
มันจะเกี่ยวเนื่องกับคุณหมอวรงค์ก้าวเข้ามาหรือเปล่า
เออ
นะอ่าเนี่ยครับ
คือมันถ้าเกิดถ้าเกิดวัดอย่างนี้มันก็เหมือนเหมือนอย่างที่พูดเรื่องเรื่องของภาวะผู้นำนะแต่ผมว่านะจริงๆนะคุณหมอวรงค์คุณอภิสิทธิ์และคุณอลงกรณ์อ่ะสามคนนี้ผมว่าโอเคนะ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเสียงของของส่วนใหญ่ในประชาธิปัตย์จะหนุนใครต้องอย่าลืมว่า
อืม
เออ
คุณอภิสิทธิ์นำนำพาพรรคประชาธิปัตย์มาตั้งมาสองสามรอบนี่ก็แพ้เลือกตั้งหมดนะ
แพ้เลือกตั้ง
อืม
แล้วก็มีบงมีเรื่องบอยของบอยคอตด้วยแหละ
เขาเขาเขาจะเลือกหัวหน้าพรรคกันเมื่อไหร่นะ
ประมาณเดือนพฤศจิกาครับเพราะต้องรับสมาชิกรับสมัครสมาชิกพรรคก่อนใน
โอ้โห
ให้เรียบร้อยก่อนอ่ะ
ตุลาแล้วก็แก้ไขข้อบังคับพรรคก่อนประมาณพฤศจิกานี้คุณอภิสิทธิ์บอกว่าจะได้
อ่าจับตาดูแล้วกันแต่ว่าไฮไลท์จะอยู่วันพฤหัสที่ถึงนี้ฟังคุณหมอวรงค์เขาหน่อยนโยบายจะนำพาพรรคยังไงใช้เลือกตั้ง
เพราะคนนี้ชัดเจนที่สุดแล้ว
ผมว่า ถ้าสมมติ <laughs> ถ้าสมมุติว่า หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่คุณอภิสิทธิ์นะ
อืม
ผมว่าใช้นั่นเลยนโยบายโอบามาเลย change change
เออ
เปลี่ยนละ
เออเมื่อกี้พอพูดถึง โพล
change change
พอพูดถึงโพลมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะเรื่องพรรคการเมืองที่เขาสนับสนุนให้มาตั้งรัฐบาลมากที่สุดกลายเป็นว่าพรรค
อ่าอ่าอ่า
เพื่อไทย
อันดับหนึ่ง โพลก็เชียร์เพื่อไทยแต่อันดับสองไม่ใช่ประชาธิปัตย์แล้วนะครับอันดับสองกลายเป็นพลังประชารัฐเออ
อ้าว เออ โอ้โ
นั่นไง
มันแสดงมันแสดงถึง
พรรค
ห
คะแนนที่ตก
ที่ประกาศชัดเจนว่าหนุนหนุนหนุนลุงตู่ใช่ไหม
เออ
แล้วที่บอกว่ามีคนมีคนในรัฐบาลเขาไปบอกว่าพวกคุณคุณอุตมะอะไรพวกเนี้ย
อืมอ้าว
อืม มันมันกลายเป็นว่าโอเคมันอาจจะประชาธิปัตย์อาจจะต้องทบทวนเรื่องคะแนนเสียงอะไรประมาณแล้วก็การนำทางพรรคจริงๆ
อืม อืม